กะปิตรากุ้งไทย ผลิตจากเคยสดสะอาดหอมอร่อย มีธาตุไอโอดีนโดยธรรมชาติ กะปิตรากุ้งไทย ใช้ประจำในครัวบ้านสวนค่ะ รับรองความอร่อย
แล้วมันต้องแหลกเยอะ
เนื้อแหลกเยอะนะเนี่ย
กินกับ เนื้อเข้า
ทุบหัวปลีทำไมคะ
แกงแกงแกง
แกง ทำไมเราไม่หั่นล่ะคะ
มันแข็งบอกแล้วว่ามันแข็ง
อ๋อ ถ้าใช้มีดหั่นหัวปลี เนื้อมันจะแข็ง แต่ถ้าทุบแบบนี้เนื้อมันจะอร่อย โอ้ มันแหลกดีจังด้วย มันก็ไม่ชัดนะ ภาพมันสวยเนาะ
เราหั่นมันจะแข็งแข็ง ถึงมันจะสุกก็มันก็แข็งแข็งเป็นตันเป็นแก่น
อ๋อ น้ำเปลี่ยนสีเลย
แกงไก่น้ำนมนี้กินแกงปีน้ำนมมาก
เพลงอะไรคะ เพลงอะไรคะ แกงไก่น้ำนมนี้ แกงปลีน้ำนมมาก
น้อยอยากกินแกงไก่
อ๋อ เทศน์ พระท่านเทศน์
หลวงพี่กินก่อนนะ ฉันก่อนได้ไหม มีแกงไก่ แกงปี แกงอะไร พระน้อยเปิ้นอยากกินแกงไก่ เปิ้นก็เล่นสวดมนต์ <laughs> กินแกงไก่น้ำนี้ กินแกงปีน้ำมาก เอ้ย หลวงพี่ เอ้ย พระน้อย เอาไก่ไป แกงไก่ไป หลวงพี่จะกินแกงปี
อ๋อ เป็นเรื่องเล่าสนุกสนุก
เดี๋ยวสุกก็ใส่ชะอม
ชะอม ชะอมหมดแล้ว
มีอยู่ เดี๋ยวใส่เอากลิ่นมาเลย
ใส่เอากลิ่น
ใส่เอากลิ่น ให้ปีมันสุกก่อน ปีมันสุก
ต้องให้เกียรติท่านผู้ชม มะแขว่น
ไม่ใส่ก็ไม่หอมเหรอ แกงเหนือมัน โอ้ย นักก็ต้องกันน่ะเนาะ ถั่วฝักน้อย จำได้ไหม แต่มีให้มีทุกอย่างนะ พริก มะเขือ ถั่ว ไม่ได้ซื้อสักอย่างหรอก
นี่ค่ะ มี
หอมไหมล่ะ
หอมมาก
ตักมาเพื่อซดน้ำ
อร่อยไหมจ๊ะ
เหมาะขนาด
เหมาะขนาด
เหมาะ
เหมาะ
ลำแต๊ๆ นะ คนแก่กินข้าวไม่คู่กับแก้วน้ำ ข้าวติดคอตาย เมียยังสาว เมียยังเด็กอยู่ ยังไม่อยากตาย
คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้านสวนด้วยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ